สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องดาราหมอลำค่ะ ที่นำความน่ารักสดใสของครอบครัววยพัฒน์มาฝากนะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาแอบฟังนะคะ เรื่องราวของสองสาวต้าวพี่กับต้าวน้องนะคะ คุยอะไรกันเอ่ย เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ
เบาๆตามแล้วค่ะ พ่ออย่าลืมพระพ่อเด้อ ชอบครับ อ๋อ เรามากินชาบู สวัสดีแม่ทำนองค่ะ สวัสดีนะคะ นั่งอยู่ด้วยกันจนปิดโปรค่ะ9 โมงเช้าเป๊ะๆเดี๋ยวแม่อุ้มปิดโปรให้นะคะ ตอนนี้แอดมินเรากำลังตอบ ติ๊งต่องติ๊งต่องติ๊งต่อง เดี๋ยวไปเตรียมรองเท้าให้คุณหญิงกันเด้อ มนุษย์แม่ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ ได้เตรียมให้เขากลับไปเป็นความประทับใจ บทละครที่ทั้งรถกันป่ะพ่อ พ่อจ๋า บทละครวางไว้ไหนกัน ถุงสีฟ้าๆอ่อนๆน่ะ เอาไว้บนรถแล้วใช่ไหม เออ เอาทำไมเอามันขึ้นไว้ตรงนั้นน่ะ
มันหยอกไปไปมันไหนแล้วแบบนี้
ทีนี้ก็จะมาวุ่นวายกับผัวค่ะ เพราะจะมาหวีผมให้เขา ใส่เสื้อก่อนเร็ว อย่าแสะจะทาแป้ง มันจะหมุนอกโลก ไม่โกนหนวดอะไปกับลูกอะ
มันคืออันนั้น
มันคือหยัง
มันคือดาวไล่
มันคือดาวไล่ตรงใดมันเป็นตาย่านเขาจะไปขึ้นเด้
เส้นทัน มันแต่จองยังเป็นตาย่านอะ
พับข้อเสียวดีๆให้ดีๆอะไรก็แต่งให้ดีๆ เอ้ยหวีผมไม่ปวด พี่น้องแค่หวีผมแล้วยังหวีเองบ่ได้ พี่น้องเจ้าเบิ่ง ซ้ำเนี่ย แล้วยังเฮ็ดเองบ่ได้
ผัวมันตัว
นี่แหม่ถ้าบ่หวีให้จังซี่พวกเจ้าสิเห็นหัวเราฟูแบบบ่เป็นรูปเป็นทรงต้องมายืนคอยจี้หวีผม อันนี้น้ำหอมมาฉีดด้วย คนอื่นจะคุย คุณอะ ชีวิตข่อยยุ่งยากเนาะ ยากน้ำผัวน้ำลูก เอาสีด สีดดีๆ
น้องอยู่ฝ่าอยู่เขาอยู่เด้
น้องยูฟ้าอยากฉีดเตี๋ย ฉีดน้ำหอมยี่พ่อปะ นี่น้ำหอมบ่เนี่ยพี่น้องว่าบ่ ลูกมีจังสี่แหละซุกมือค่ะ จมปล่อยแล้วอยู่ แต่ว่าก็เฮ็ดคือเก่าเอามานี่ฉีดให้ฉีดน้ำหอมให้ความบ่เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวฟ้าเด้อ พี่น้องเบิ่งผัวข่อย จะเปื่อยน้ำหอมไว้หลังมา เออ พอ เฮ้ย ฉีดได้ก็มีความหอม สวัสดีนะคะ
เคยดมลาย
โอ้ยไปโอ้ย เศร้าใส่ไป เอาของ มันยังแหละ
พี่ไทยเมื่อกี้
ลูกกับแม่เหมือนน้ำสีดให้ยังสิแหละ แต่เดี๋ยวนี้เขาฉีดเองเป็นแล้ว
POV เมื่อฉันพยายามปลุก energy
เดี๋ยวขอตัวไปรวมพลก่อนนะครับ โอเคค่ะพี่โชคหมานเด้อจ้าบอย ขอบคุณนะคะที่สนับสนุน เดี๋ยวลูกกับคุณสาที่ไปกองละครแล้วคือกันค่ะ ข่อยกับมันยากน้ำผัวว่าเป็นผัวเป็นดารา เขาสิไปน้ำลูกซื่อๆ แต่ออกบ้านแม่อุ้มทำอย่างนี้ตลอดนะคะ ไม่เคยปล่อยให้เขาแบบเดียวดายเลย คือวุ่นวายกับลูกกับผัวตลอด บักฝ่ายอยากไปน้ำแล้ว เอายูมีเข้ามาส่งพ่อกับพี่เกียบ ยูมียังนอนอุตุอยู่ใช่ไหมเนาะยูมีอยู่ใส่เหรอพ่อ อยู่ทั้งใต้โซฟาจิอยู่ใต้โซฟา ยูมีมันมีพื้นที่ของมันค่ะ เนี่ย จะอยู่ใต้โซฟา
มานั่งเอา
อยู่ใต้นี้แหละ อยู่ใต้เนี้ย
นั่ง
ไปไป
ป้ามา
สั่งของแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอ้ยมาหอม
มา มาอุ้มไว้ มา ยูมีมาส่งพี่
ยูมีเด้อลูก ยูมีเด้อ
ยูมีนอน มีแต่บักอันนี้แหละวุ่นวายนำบักเจ้า ไปโชคหมาน เอาบีให้ผมดีๆ มาใส่รองเท้า มาจุบๆ กัน
เต้นอยู่มั้ง
มาจุบๆ กันแล้วๆ
มา จุบๆ กัน
มาจุบๆ กัน เฮ้ย หัวฟูแถวบาดนี่ เอาไปซื้อกับข้าวกัน ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว พ่อลูก สวัสดีค่ะแม่ๆ ก่อน สวัสดีค่ะ
อีนี่เด้
อันนี้ อันนี้ อีนี่อยู่ข้างล่าง
อ๋อ มันยี่เขียนในขี้เด้อ นี่บ๊ายบาย
มันขนมันร่วง
นี่บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มันบ่เครียดให้ดอก บ่ต้องย้านหมาเครียดให้ปานนั้น
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
กัดมือพี่ไปอย่างพี่ไปละ
เออ พี่กีไปถ่ายละคร พี่กีไปทำงาน ไป เดี๋ยวค่อยล็อกเดี๋ยวไปเลย อันที่พายพะลุงพะลังนั่นคืออันเก้าอี้ลูก ไปแล้วพี่น้อง ความเหงามาก่อเกิดระบาดนี้ ไป อย่าพากันดื้อ สวัสดีนะคะ ถึง 9 โมงแล้วเราจะปิดไลฟ์นะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ ลูกสาวไปแล้ว เขาไปแต่งหน้าที่นู่นนะคะ คือไม่ได้แบบแต่งหน้าไปเองอะไรอย่างเงี้ย มีช่างที่กอง ยูฟ้ากินแล้วก็คือไปนอนนะครับ ยูฟ้ามันยางอยู่เบิดมื้อ สวัสดีนะคะ ชื่นใจแล้วค่ะ เห็นคนสวย แม่นค่ะ ยามมื้อเช้าลงกับวุ่นวายสิล่ะ ทั้งลูกทั้งผัว ทั้ง <coughs> มนุษย์แม่ สวัสดีนะคะ พี่วิยดา สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ โปรถึง 9 โมงเด้อทุกคน เหงา เหงาเลย แม่น แม่อุ้มจากนี่กับงานบ้านเบิดมื้อแหละพี่บีม พรุ่งนี้จะพายูกิไป น้ำหอมหมด บ่แม่นว่าอีหยังเด้ เขาต้องฉีดตลอดเวลา แม่ๆ ซื้อมาให้อย่างเงี้ย ลูกก็ฉีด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  แต่ตอนเนี้ยมันหมด ไม่ได้ซื้อนานแล้วแหละ แต่ว่าจะพาไปซื้อน้ำหอมให้ไปเลือกกลิ่นเอง เพราะว่าเขาบอกว่ามันหมด เขาไปกองละครแบบขึ้นคอนเสิร์ตก็ต้องฉีดตลอด ไปกองละครก็ต้องฉีดอย่างเงี้ย แต่ส่วนมากจะเป็นแม่ๆ ซื้อมาฝาก ใครซื้ออะไรมาฝากก็คือใช้หมด แต่ว่าตอนนี้คือแบบเขาบอกเมื่อเช้าแม่ ไม่เคยบอกแม่นะเรื่องน้ำหอม แม่น้ำหอมหมด เอ้า แสดงว่าฉีดเก่งนะเนี่ยเรา แหมไปกองละครมันก็ต้องหอมหน่อย หนูก็ฉีดบ่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไป ให้ไปดู พรุ่งนี้แม่จะพาไปช้อปปิ้งเอง กาแฟกับพี่สั่งไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่วิยดา สวัสดีนะคะ แม่ทองใหม่ ปกติใครซื้ออะไรมาให้น้องยูใช้หมดนะคะ ไม่ได้ฟิกยี่ห้อ ไม่ได้เลือกเลย ใครซื้อกลิ่นไหนรสไหนมาใช้หมด ฉีดไป ทั้งแท้ฉีดผสมกัน กินตีกันอยู่ว่าซั่น แต่มันต้องฉีดเพราะว่าเหงื่อออก เวลาขึ้นคอนเสิร์ตอะ บางครั้งฉีดเยอะมากต้องฉีดใส่เสื้อผ้าด้วย มันจะเหม็นเหงื่อ แม่อุ้มต้องเอา มันซักบ่อยๆ ไม่ได้นะ ชุดนักร้องอะ นานๆ ถ้ามันเปื้อนมากๆ ถึงจะซักได้ ถ้าซักบ่อยๆ เพชรก็จะหลุดเร็ว การใช้งานมันจะไม่คงทน ซักมือก็จริง แต่ว่ามันก็จะมีอยู่หั่นแหละ เขาติดกาวมา เขาติดเพชรมา เขาบ่ได้เย็บติดมันหมดละ มันเป็นอันกาวมันว่า โดนน้ำบ่อยๆ มันก็จะเสียหาย เราก็เลยเปลืองน้ำหอมแบบนี้ มันจะต้องฉีด ฉีด ฉีด ฉีดผม <laughs> พี่ไม่มีครอบครัวก็จะวุ่นวายกับหลานๆ ยิ่งกว่าแม่เขาอีกค่ะ แม่นว่าพี่ปอมันเป็นความสุข อันนี้หลังจากวุ่นวายกับลูกกับผัวเสร็จแล้ว วุ่นวายกับหมาได้มั้ยนี่ สองตัวนี่ขึ้น ฮัลโหล มามี สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ สวัสดีมามีสุกัญญานะคะ บางใดแม่ๆ ซื้อมาฝากเบิ่งวันที่ 29 สิงหา เอาเบิดละเรือ โอ้ยแม่ เบิ่งหนูฉีดแนวซันเดย์นี้เอาไปฉีดเองค่ะ เมื่อก่อนแม่คุมฉีดให้คือจังพ่อตุ้มนี่แหละ จะฉีดบ้างไม่ฉีดบ้างเราต้องได้คุมฉีดให้ แต่เดี๋ยวนี้หูเขาเป็นสาวเนาะ เขาพรมน้ำหอมเขาแบบ แม่น้ำหอมเบิดไปนะ ก็เลยบอกมีใช้ไหมล่ะ วันนี้ไม่เป็นไร อาบให้พอๆ แล้ว ไม่ บางทีมันต้องไปฉีด เราเปลี่ยนชุดที่กองละครแล้วมันต้องแบบไปฉีดเพิ่ม แต่ไปซื้อไม่ทันค่ะวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไป อาทิตย์ 17 อ๋อ รายการเพชรตัดเพชร เวลา 18 นาฬิกา ขอบคุณค่ะแม่ทองใหม่ที่แจ้งรายการ เขาก็มาแจ้งเขาว่า เหมือนเขาลืมเขาว่า เหมือนพี่ก้องโทรมาถามคิวไว้อีกนะคะ เหมือน เดี๋ยวรอติดตามว่าเป็นอะไร ไม่แน่ใจว่าเป็นรายการอะไร สั่งกาแฟโอนแล้วขอบคุณค่ะพี่อัญชันขอบคุณค่ะ สั่งไปลองทานดูนะคะใครที่ยังไม่เคยลอง ผู้ใดที่ว่าโอ๊ย เราฉีดยาเก่งเราขายของเก่งบ่ไม่นะคะอันนี้คือกินเองก็นั่งกินให้เห็นเห็นใช้ให้เห็นเห็นไม่ว่าจะเป็นเซรั่มไม่ว่าจะเป็นสบู่ ใช้จริงไม่พึ่ง stand-in ค่ะ เพราะเราจะทำให้มันยั่งยืนให้มันใช้ได้นานๆอลิสก็เหมือนกันไม่ว่ามันทดลองใช้แล้วถึงขายนะคะ นี่ใช้ดีมาก หน้านุ่มแล้วก็แบบใสแล้วมีความเงาด้วยนะคะ ถ้าหน้าที่ใส นั่งอยู่ใต้ไฟมันจะมีความเงาแบบนี้ มันจะได้ความเงามันจะไม่ด้านมันจะไม่เหี่ยวย่นมันจะ แต่ฝ้าจางได้เร็วกระต้องใช้เวลาอย่างของแม่อุ้มเป็นกระที่ลึกมากกระแบบจับกลุ่มกันเลยตรงเนี้ย เขาเรียกว่ากระกรรมพันธุ์ ทุกคนที่อยู่ในตระกูลผู้หญิงส่วนมากจะเป็นตรงนี้แล้วก็จะมีที่มือที่แขน จะตกกระกันทั้งที่ไม่ได้ขาวจั๊วเหมือนฝรั่งนะ แต่จะมีปัญหาคือตรงเนี้ย เราอาจจะด้วยความที่ คุณหมอบอกว่ามันเป็นกระกรรมพันธุ์นะมีใครเป็นเป็นค่ะคุณยายก็เป็น แม่ไม่เป็นเพราะว่าแม่ผิวเข้ม แต่คุณยายไม่ได้ผิวเข้ม ก็คุณยายก็เห็นเป็นตรงนี้ตรงนี้เหมือนกัน สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้กี่โมงสบู่ใช้ล้างหน้าอยู่ได้ทั้งวันหน้าไม่มันเลยแม่นค่ะพี่ป้อมพี่ป้อมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผิวดี หน้าเล็กด้วยหน้าเรียว หน้าโค้งหน้าคืออ่ำพัชราภาพเลยพี่ป้อมหน้าแล้วลูบใครเลย เป็นหน้าที่หาได้ยากมากนะพี่ป้อมแบบเนี้ยหนูอยากยืมหน้าพี่ป้อมมาแต่ง สวัสดีพี่กันค่ะคนนี้อีกหนึ่งคนอยากยืมผิวค่ะ เซรั่มใช้ได้จริงค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่แม่จ๋าตอนนี้จัดโปรอยู่เด้อเอาให้ทันโปร 11 11เด้อถึง9 โมงเช้านี้ตอนนี้กี่โมง เหลือเวลาอีก30 นาที นะคะ เหลือเวลาอีก30 นาทีทุกอย่างหนึ่งแถมหนึ่งหมดเลยทักหาแอดมินได้เลยเด้อเขาจะได้ส่งให้ยกเว้นมีมี่มีมี่อาจจะส่งช้าเด้อแจ้งด้วยนะแจ้งหน่อยนะคะว่ามีมี่อ่ะ อาทิตย์หน้าส่งให้เพราะว่าเขาบอกว่าประมาณวันที่14จะได้ของ เราก็ ถ้าเหมือนถ้าจะหมด สมมุติเหลือประมาณ100 200แล้วเริ่มสั่ง มันก็จะหมดยิ่งไล่ไล่ด่าเข้ากะบ่ถือเลยได้ว่ามันเบิดเพราะว่าเขาก็พูดอยู่แล้วว่ากำลังการผลิตเขาได้ประมาณนี้นะ เราจะต้องไปต่อแถวแต่ไม่ได้ต่อยาวเหมือนอุ้มรักอุ้มรักอะ่ะเราสั่งมาเยอะมากเพื่อให้ จะได้ไม่ต่อแถวยาวแต่มีมี่อ่ะเขาจะผลิตเท่านี้เท่านี้เท่านี้เขาจะบอกเราเลย อันนี้นะคะแต่ค่าเป็นกาแฟ ทุกชนิดสบู่กาแฟเซรั่ม อีกโรงงานหนึ่งคือโรงงานค่อนข้างใหญ่ อันนี้คือแบรนด์ใหญ่ๆทำอยู่ตรงนี้กัน แล้วก็กำลังการผลิตสูงมากตรงนี้บอกเลยนะคะ กำลังการผลิตเขาสูงไม่ต้องห่วงว่าจะได้รอของ สมมติจะได้รอแต่ช่วงแรกๆคืออย่างเห็นไหมกาแฟอุ้มรักแม่อุ้ม สั่งทำสั่งผลิต อันนี้ขั้นตอนนี้มาเขาจะตรวจตอนนี้ตรวจคุณภาพอยู่ตรวจทุกอย่างอยู่นะคะรอแป๊บหนึ่ง ของดีเราต้องรอ เพราะการตรวจคุณภาพอย่างสบู่อุ้มรักแม่อุ้มก็รอนาน สั่งก่อนกาแฟ คือแบบ ออกมาก่อนมันตรวจคุณภาพ ในระดับสกินน่ะคือผิว แต่อันนั้นคือตรวจคุณภาพภายในเพราะเราดื่มเข้าไปข้างในมันจะต้องทดลองตรวจคุณภาพตรวจซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่า คือตรวจออกมาแล้วเป๊ะทุกรอบที่ตรวจ สะดุดนิดนึงไม่ได้นะคะต้องอันนั้นใหม่หมด อันนี้คือเรื่องการตรวจคุณภาพของโรงงาน เราถามว่าทำไมมันช้าจังคือเขาให้ไปดูเลยค่ะการตรวจคุณภาพของเขาเราได้เข้าไปดูแต่เราไม่สามารถถ่ายทำของเขามาได้นะคะ คือขั้นตอนเขาก็จะสงวนลิขสิทธิ์นิดนึง แต่ว่าขั้นตอนการตรวจเยอะมากเพราะว่าเรากินเข้าไปในร่างกายแล้วสิ่งที่เราเพิ่มก็คือเราเพิ่มตัวไหนเข้าไป แล้วให้มันเราต้องการตอบโจทย์เราแบบไหน คืออย่างตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆก็คือหนึ่งควบคุม ดูแลเรื่องรูปร่างน้ำหนัก สำหรับใครที่อ้วนอ้วนมานานอ้วนสะสมมันแม่อุ้มอ่ะ การที่ลงมันจะลงยากกินอะไรก็คือลงยากล้มช้างได้ยากแต่อันนี้เห็นผลว่ามันค่อยๆลงมันจะไม่ลงห้วมห้ามนะคะ ลงห้วมห้ามนี่คือไม่ดีนะ ลง1 วัน 1 กิโล1 วัน 2 กิโลเป็นไปไม่ได้ร่างกายคนเราอันนั้นคือ ร่างกายจะสั่งเราว่าฉันใกล้จะตาย แล้วมันจะกลับมาโยโย่ถ้ามันลงเร็ว เพราะระบบกลไกของร่างกาย แม่อุ้มเข้าไปอบรมก่อนที่จะสั่งทำทุกอย่างเลยนะคะ เขาจะบอกว่าถ้าไอผลิตภัณฑ์ตัวแบบนั้นนะที่มันลงเร็วๆพอลงปุ๊บลดหวบร่างกายจะสั่งทันทีว่า เฮ้ยฉันกำลังจะตาย ร่างกายจะผลิตสารจะผลิตไขมันจะผลิตทุกอย่างออกมาต่อต้านหมดเลยว่า ฉันไม่อยากตายอันนี้คือกลไกของร่างกายเราถ้าเราไม่ได้ป่วยนะ แต่เรากินอะไรไปลดแบบไม่ได้รับสารอาหารเลยอย่างเงี้ย ถ้ามันลดทันทีลดแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างแบบจอย ท่านควนอย่างสินะ เขาจะออกมาเพิ่มมันเลยเกิดปรากฏการณ์ yoyo effect คุณหมอเล่าให้ฟังว่ามันเลยเกิดปรากฏการณ์นี้แต่ถ้าเราใส่สารสกัดที่ดีๆจริงๆราคาจะสูงกว่าของคนอื่นไหมอันนี้ไม่รู้ อาจจะไล่เลี่ยกันแต่ว่าเลือกสารสกัดไม่รู้กี่ตัวอย่างกระบองเพชรอย่างเงี้ย ถั่วขาวอย่างเงี้ย มะขามป้อมอย่างเงี้ย คือแบบเลือกมาแต่ละอย่างคือมันแม่อุ้มมีมี่หลอดแล้วเท่าไหร่ พี่ทำนองแม่ทำนองมีมี่แม่อุ้มดีดเป็น299หน้ากล่องเพราะว่าเรา1แถม1ไงคะ ตอนนั้นเราเซลไว้อยู่แล้วคือ250เราเซลจาก299หน้าหลอดมันนะคะเป็น250นั่นคือราคาที่เราขายกันปกติไม่ได้แถมแต่อันนี้เราแถม299 1แถม1โคตรคุ้มนะคะแม่คุ้มมากๆบอกเลย แต่ว่าจะหมด9 โมงนี้นะคะจะกลับไปเป็นโปรเดิม นะคะถามได้ นั่นแหละอันนี้ก็เลยมันตอบโจทย์มาลองกินแล้วไม่ใจสั่นไม่อะไร แล้วเราเป็นกรดไหลย้อนเป็นโรคกระเพาะ ส้มแขกทำไมเราถึงถ่ายเพราะว่าส้มแขกนะคะ เป็นยาระบายอ่อนๆส้มดอกส้มแขก คือมันจะสำหรับคนที่ธาตุหนัก ก็จะ บอกว่าชิวๆสำหรับคนที่ถ่ายปกติก็จะมีเพิ่มมาเป็นวันละ 2-3 ครั้ง อันนี้คือ 2-3 ครั้งเพราะอะไรเพราะเรากินอาหาร3 มื้อ3 เวลา เรากินเข้าไป30 นาทีไม่ต้องสืบเลยค่ะกินไปตอนนี้มันไม่ได้ออกนะถ้าแม่อุ้มยังไม่กินข้าวกินข้าวเข้าไปมันออกเลยนะ คือถ้าเรากินข้าว พวกนี้เขาจะดักจับพวกแป้งน้ำตาล ครับพวกกลุ่มแป้งก็คือพวกคาร์โบไฮเดรตต่างๆพวกแป้งข้าวแป้งเผือกมัน ไขมันที่เป็นอันตราย เช่นไขมันพวกเราเขากินน้ำมันพืชกินอีหยังกินไขมันทุกสิ่งทุกอย่างค่ะล่ะ เพื่อไม่ให้มันไปสะสมเพิ่ม และช่วยเผาผลาญไขมันเก่า ไขมันที่สะสมมานานอยู่ที่ว่าไขมันไผสิแน่น ถ้าไม่แน่นมากก็รับรองเห็นผลเร็วอย่างแม่อุ้มเพราะตุ้มแน่นมากแน่นมานานเหมือนคนท้อง มันจะค่อยๆเอาลงของแม่อุ้มตอนแรกลง ลงลงแล้วแบบมันหย่อน แล้วทำยังไงที่แม่อุ้มมานั่ง เครียดจำได้ไหมแม่อุ้มมานั่งคิดว่าเฮ้ยมันลงแล้วท้องหนังท้องมันหย่อนเหมือนเราอุ้มน้ำมันอุ้มไขมันเราไว้เยอะ พอมันลงไปน้ำไขมันเริ่มหายหน้าท้องเริ่มหย่อนคล้อยเหมือนเราเพิ่งคลอดลูกแต่ตอนนี้มันกระชับเองก็เลยถามว่าเอ๊ะทำไมมันกระชับเองได้ คือ สารสกัดพวกเนี้ยพวกกระบองเพชรมันจะช่วยนะคะ มันจะช่วยให้แบบรูปร่างเราเข้าที่เข้าทาง แต่แม่อุ้มไม่ได้ออกกำลังกายเลยเด้ก็เฮ็ดงานบ้านเฮ็ดปกติก็ไปนำลูก กินปกติไหมกินปกติมาก แต่เหมือนอิ่มเร็วขึ้น จากที่ข้าวเหนียว2 ห่อ3 ห่อก็จะเหลือห่อหนึ่งหรือครึ่งห่อแล้วแต่ปริมาณการกินของเขามาก่อนกระเพาะเขาไง มันปล่อยให้กระเพาะคลากมาขนาดไหนแล้วสวัสดีนะคะแม่เจียมรัตน์ คือ มันจะช่วยให้เราอิ่มเร็ว คุมการกินจุบกินจิบทุกคนถามแม่อุ้มว่าเบาหวานกินได้ไหมกินได้เพราะคนที่เป็นเบาหวานก็กินอยู่ แต่ว่ารักษาไหมไม่ได้รักษานะคะ กินได้ไม่ผิดกฎสำหรับคนที่เป็นเบาหวานที่ติดกาแฟอยู่เขาก็กินได้ เป็นความดันเพราะตุ้มเป็นอยู่ก็กินได้เหมือนกัน ความดันเพราะตุ้ม160 up เลยนะ ก็กินได้ไม่มีปัญหา ไม่ได้รู้สึก อันนี้แทนการอยากหวานได้เป็นชาเขียวใครชอบ feel มัทฉะ ตัวนี้เลยแม่อุ้มชอบมาก ใครชอบแบบโกโก้ ใครชอบความหอมแบบโกโก้ คือเราอยากกินของหวาน อยากกินน้ำแบบชงเย็นก็ได้นะคะ ชงเย็นๆแล้วก็เทใส่น้ำแข็ง ชงน้ำเปล่าก็ได้ ชง shake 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 เทใส่น้ำแข็งให้เด็กๆกินเด็กๆที่อ้วน ตั้งแต่10 ขวบขึ้นไปกินได้นะคะ เพราะว่าถ้ามีน้ำหนัก ถ้าอยากให้ลูกควบคุมน้ำหนัก หรือลูกขับถ่ายยาก สามารถกินได้ เด็กที่แบบถ่ายยากนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ แล้วถ้าเด็กขับถ่ายยากเขาจะน้ำหนักขึ้นเร็วนะ อย่างยูกิขับถ่ายยากยูกิก็จะกินตอนเช้า เขาจะถ่ายปกติ กินส้มมื้อวานส้มทั้งบักขามอ่อนซื้อมาได้บักม่วงซื้อมาตั้งแต่อโศกเมื่อวานเพิ่นนั่งวินมอไซค์มันบ่เพิ่นพ่อมันก็ซื้อมากินจังไดก็บ่ออก คือเขาติดของเปรี้ยวไปเลยอะยูกิกลายเป็นว่าต้องกินของเปรี้ยวตลอดเวลาวันนี้เราก็ต้องกินชาเขียวแล้วมากินชาเขียวยูกิเราก็กินชาเขียวตอนเช้าตื่นมาแล้วก็ส่งกิน ก็ขับถ่ายปกติ พี่หมอนจะชอบกินโกโก้ ลูกสองคนสิมักบ่คือกัน แม่สิติดกาแฟกับชาเขียว แต่โกโก้จะกินบ้างไม่กินบ้างนานๆจะกินที อันนี้คือแล้วแต่คนชอบ เราสามารถเลือกได้นะคะ ของทุกอย่างเราคือเรากินมาด้วยตัวเราเอง ตอนแรกเรากังวลว่ามันจะขายได้ไหมเนาะมันไม่ได้ก็คือกินเองนี่แหละ เราไปรู้แหล่งแล้วว่า ตรงเนี้ยมันเป็นแบรนด์ของโรงงานตีแบรนด์มา ตอนแรกโรงงาน ปกติแล้วโรงงานอ่ะ เขาจะไม่ค่อยทำแบรนด์ของเขาเอง เหมือนว่าเขาทำแล้วแบบ ปกติแล้วเขาจะทำให้ลูกค้าอย่างเงี้ย อันนี้เหมือนทำแล้วแบบลูกค้าไม่ได้ทำต่อเขาก็คือตีเป็นแบรนด์ของโรงงานเลย เราก็เลยถ้าอย่างนั้นมีตลอดใช่ไหมคะเขาบอกมีตลอด ถ้าคุณจะขายก็คือคุณเอาไปเลยแบบ คุณเป็นตัวแทนรายใหญ่ของเราไปเลย ก็คือบอกเขาตอนแรกเขาบอกว่า เดี๋ยวถ้ามันมีออเดอร์ เดี๋ยวเราผลิตเพิ่มให้ก็ได้ แต่แม่อุ้มบอกว่าอย่าพึ่งก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เขาก็ผลิตมา standby เราเรื่อยๆแล้ว เพราะเราก็ค่อนข้างจะขายดีเหมือนกัน ก็เลยบอกทางโรงงานว่าเราจะไม่ทำเอสเปรสโซ่เพราะว่าให้โรงงานเป็นคนทำเราก็เป็นตัวแทนให้อยู่ดี ก็เลยเราจะทำแค่คาปูชิโน่เราจะทำรสที่มัน soft ละมุนละมุนสำหรับใครที่ชอบละมุนละมุน แล้วก็ตัวนั้นคือจะเพิ่มเติมก็คือช่วยลดโซเดียม แต่มันก็ตรวจคุณภาพทุกอย่างเหมือนกันนะคะ แต่เพิ่มเติมก็คือให้ลดเวลาเรากินเค็ม บางคนอาจจะอ้วนเพราะบวมบวมด้วยบวมน้ำบวมเค็มอะไรเงี้ย แต่มีฉี่บ่อยตัวนั้นจะมีถ้าสมมุติว่าเรากินเค็มเยอะๆเรากินโซเดียมปริมาณที่เราเกินอยู่แล้วแหละ1วันอะสวัสดีนะคะพี่ดอกฝ้ายเพิ่งสั่งเซรั่มสบู่แอดมินรับออเดอร์แล้วจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านสวัสดีแม่ปองค่ะสวัสดีพี่วิมลค่ะ ก็คือวันวันหนึ่งโซเดียมยังไงก็เกินเรากินเกลือน้ำปลากะปิปลาแดกปลาร้าเกินค่ะบางครั้งตื่นขึ้นมาตาบวมเหมือนแม่อุ้มอ่ะอันนี้เกินโซเดียมเกินแน่นอนเพราะค่อยชอบอาหารรสแซ่บคือใส่เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีส้มตำอ่ะปลาร้าต้องนัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวเนี้ยมันจะช่วยลดโซเดียมให้มันอยู่ในระดับที่มันพอดีหรือแบบไม่เอาเลยแหละ ก็จะช่วยได้ในเรื่องสำหรับคนที่ชอบกินเค็มเป็นตัวช่วยเลยค่ะตื่นเช้ามากินเลยแล้วตอนทั้งวันที่เราจะไปกินเราจะไปเจออะไรที่มันเค็มๆเจอปลาแดกปลาร้าเจออีหยังเท่าไหร่ไม่ต้องหวั่นค่ะตัวนี้จะช่วยเราได้เดี๋ยวรอนะคะกาแฟอุ้มรักฝากไว้ด้วยใครชอบเอสเปรสโซ่ก็เอาเอสเปรสโซ่เดี๋ยวจะมาจัดโปรคู่สวยๆเก๋ๆให้นะคะให้ออกมาก่อนตอนนี้โรงงานกำลังตรวจคุณภาพของอยู่นะคะมันจะต้องตรวจให้เป๊ะทุกขั้นตอนนะคะ9 โมงหรือยัง9 โมงหรือยังจะปิดโปรแล้วเด้อยังเพิ่ง8:35สวัสดีนะคะคุณตาหลานสาวไปกองละครแล้วเด้อผู้ใดมีหลานสาวเป็นดารานั่นลูกสาวแม่แม่เป็นดาราแล้วนะขอบพระคุณแม่แม่ที่สนับสนุนมาตลอดนะคะขอบพระคุณมากๆต่อไปอาจจะได้ดูแบบทีวีเพิ่มมากขึ้นไม่ใช่อะไรหรอกเรามีโทรศัพท์เราก็เลยมาอยู่กับโทรศัพท์เราเราเลยไม่ค่อยดูทีวีกันแม่สั่งเซรั่มสบู่โลชั่นว้าวขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะแม่วิมลขอบคุณมากๆให้ทันนะคะโปรปิด9 โมงเด้อทุกอย่าง1แถม1ขอบพระคุณนะคะนี่เมื่อวานปลาแดกหลายเห็นป่ะเนี่ยตาบวม <laughs> กินตำบักหุ่งกินนั่นกินนี่คันมีเวลาว่างนะคะยกเว้นไปกับลูกก็จะแบบกินอาหารได้น้อยลงเพราะเราไปกับรถเราจะเหนื่อยเราก็จะแวะกินก็แวะก๋วยเตี๋ยวบ้างเซเว่นบ้างก็เล็กๆน้อยๆสวัสดีค่ะแม่วันเพ็ญแม่อุ้มบอกหยกดีใจมากที่ติดตามเวลามาตลอดขอบคุณนะคะคุณตาไปถ่ายละครแล้วตื่นขึ้นมาพูดแจ้ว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 เสียงแจ้วแจ้วแต่ตี 5เอามันพูดได้ว่าอีหยังกันว่าซั่นทั้งแม่ อันพี่หมอนก็สิเข้าอันนั่นไปขึ้นวอร์ด เสียงมาถามพี่ว่าใส่ชุดอันนี้ติสีขาวอันนี้ติบ่เลอะหรือหยองบ่เลอะหรือเขาเอิ้นพี่เขาว่าหยองเนาะผมหยอง หยองอันใส่ไปแล้วเลอะบ่ ใส่ไปแล้วไปนั่งจังใดซอเขาหั่นแหมเสียงเด็กน้อยใส่มาสอกันซั่น แม่ก็ตื่นขึ้นมาลืมตาขึ้นมาโอ้ลูกเขาคุยกัน คุยเห็นพี่ใส่ชุดสีขาวสะอาดใส่ชุดพยาบาล มาเนี่ย หยองเนี่ยต้องใส่แบบนี้เบิดมื้อแล้วเฮ็ดจังได อุ๊ยถ้าเป็นกีกีเลอะแท้ อุ้ยก็นั่งระวังอันบัวเสียงพี่บอกกัน ก็เลยว่าเสียงเยี่ยมก็ไปสอเขา ถ้ากีกีเลอะแท้วะ เขาก็เอาผ้ามาห้องก่อนก่อนเขาสิกินข้าวเสียงบอกกัน เฮ็ดจังไดเอาจังสะอาดได้เบิดมื้อเอาแล้ว กลับมายามมื้อแลงเกิดมันติดแกงติดน่ะสอเขาแหม พี่งงบัดนี้เพราะบ่รู้ว่าต้องเฮ็ดจังไดถ้ามันติดแกง <laughs> พี่ก็บ่ตอบอุ้ยก็ซักกันด้วย อธิบายไม่ถูกเพราะว่าถ้ามันติดมาคนซักคือคนนี้ค่ะ ก็จะรู้เคล็ดลับว่าเราต้องเอาอะไรใส่ก่อนถูออกก่อนใช่ไหม แต่ส่วนมากเขาก็ ไปตรงนั้นแหมกินข้าวก็ต้องระวังเนาะโตแล้วใช่ไหม คือคนเป็นน้องอ่ะกังวลว่าถ้าเป็นฉันนะฉันใส่ชุดขาวสะอาดเนี่ยทั้งชุดแบบเนี้ย ฉันเลอะมาแน่ๆประมาณนี้คือแม่สังเกตนะแม่อุ้มจะไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าสีขาวให้ยูกิใส่ <laughs> ที่หลับที่นอนคือกันเนี่ยพี่ดอกแม่อุ้มบ่เลือกสีหวานสีขาวสีชมพูสีอย่างที่มันแบบอ่อนๆให้ลูก เพราะจะได้เลอะแท้ ก็คือแบบเขาไม่ระวังไงบางทีเอาอายแชโดว์เอาของขึ้นมาแต่งหน้าบนที่นอนมันก็จะเลอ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 ะติด ตัวยลิปสติกใส่อัน <laughs> น้องยูต้องมีผ้ากันเปื้อนประจำตัวค่ะซื้อสบู่สองก้อนปลายทางได้บอได้ค่ะได้นะคะพี่ดอนทักหาแอดมินได้เลยนะคะพี่กดลิงก์ที่ปักหมุดตรงนี้เลยนะคะ สบู่สองก้อนก็คือได้หนึ่งแถมหนึ่งพี่ได้จ่ายแค่190 บาทอ่ะตอนเนี้ยพี่สั่งตอนนี้คือพี่ทันเลย บอกว่าโปร 11.11 นะคะโปรเดือนวันที่11เดือน11ตั้งแต่เมื่อวานนี้จัดโปรมาถึง9 โมงเช้านะคะพี่ดอนพี่จะได้คุ้มเลยค่ะ จ่าย190ได้ตั้งสองก้อนเลยค่ะ ทักไปเลยนะคะ ข่อยก็เล่นขำอยู่เอามาสอกันเรื่องกันเสื้อผ้า พี่ก็งงตอบไปตอบมาตอบบ่ได้ค่ะเพราะว่าต้องเอาอย่างซักน้องถามว่าเฮ็ดจังไดอะถ้าเกิดมันเปื้อนเลยซักแบบใด ไม่ต้องสืบค่ะเพราะว่ามาอยู่ที่นี่คนซักคือนี่ค่ะ แม่ก็เลยตื่นมาตอบ สวัสดีพี่นภาค่ะ เขาก็เหมือนเขาตื่นมาชื่นชมวิชาชีพกันนั่นแหละแล้วก็เห็นพี่ก็เวลาน้องแต่งอุ้ยได้ใส่อันนี้ด้วยเหรอเนี่ย คือวิชาชีพคนละวิชาชีพ แต่ลุ้นนะคะวันที่13นี้เขาจะประกาศผลมหาลัย พรุ่งนี้แวะมาให้กำลังใจขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะ คือบ่ซื้อของก็บ่เป็นหยังเด้ เขามาไลฟ์มานั่งเบิ่งไลฟ์สดนำกัน มากดไลค์กดแชร์ให้แน่ แต่ถ้าซื้อก็ขอบคุณ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆ ใช้ดีแล้วก็บอกต่อนะคะ ขอบพระคุณที่อุดหนุน ทักเข้าไปได้เลยนะคะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยเด้อ 9 โมงเช้าแล้วปิดแล้วนะคะ พี่ก็เห็นว่าน้องได้แต่งตัวสวยๆ อุ๊ย มันต้องใส่ คือต่างคนต่างชื่นชมชุดของวิชาชีพกัน ผมรู้สึกว่าน้องหม่อนต้องได้เป็นคุณหมอแน่ๆ <laughs> อ๋อ เป็นพยาบาลนี่เป็นแน่นอน แต่หมอนี่สั่งกาแฟแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่ศรีวิภา ขอบพระคุณมากๆค่ะ อาจจะเรียนเพิ่มเติมต้องหลัง 4 ปีใช้ทุนเสร็จนะคะ กฎของเขาก็คือจะต้อง 1 ปีเต็มๆ ต้องทำงานให้ผ่านเรื่องทุน เพราะน้องเรียนทุน ไม่ได้จ่ายค่าเทอมนะคะ ก็คือจะต้องดูเรื่องทุนหลังจาก 4 ปี ก็คือจบในการทำงานใช้ทุน เขาไม่ได้หักเงินเดือน แต่ว่าต้องทำอยู่ตรงเนี้ย 4 ปี คือเป็นการชดใช้ทุนอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ ลูกสาวนะคะ ต้าวพี่กับต้าวน้องนะคะ มีการคุยแลกเปลี่ยนกันด้วยนะคะ แต่ละสายงานของแต่ละคนนะคะพร้อมทั้งชื่นชมและให้กำลังใจกันและกันนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะสองสาวค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ คลิปดีๆจาก YKK Smile Group นะคะ โดยแม่อุ้มนะคะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ